ผมทำคลิปเกี่ยวกับการพูดถึงการลดการพึ่งพาตัวกลางนะครับ หลายๆคนเนาะก็อาจจะบอกว่าการที่เราถอนเงินสดมาเก็บไว้เองอ่ะมันอันตรายมากๆเนาะมันอย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมด ผมโดยส่วนตัวเนาะมนุษย์เรานะครับเป็นสิ่งที่ต้องเก็บและดูแลปกป้องทรัพย์สินของตัวเองที่หามาได้ด้วยความยากลำบากด้วยตนเองเท่านั้นครับ มันไม่มีใครรักเงินของคุณเท่ากับตัวของคุณหรอกครับ แม้แต่บาทเดียวมันก็คือเงินของคุณ คุณก็ต้องดูแลมันถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราควรเก็บเงินไว้ที่ตัวเอง ดีที่สุดสำหรับผมนะ อาจจะกระจายฝากคนที่คุณไว้ใจ อาจจะเก็บไว้ที่ตัวคุณเองส่วนหนึ่งนะครับผมเนาะ ยังไงก็อยากให้ทุกคนปกป้องและดูแลทรัพย์สินของทุกท่านให้ดีนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ข่าวว่ามีคนถอนเงินเยอะด้วย ผมก็ขอให้ทุกคนดูแลและปกป้องทรัพย์สินของตัวเองให้ดีนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ